สวัสดีครับผม คลิปนี้มาพบพ้อกับผมหนุ่มอีสานใต้ครับผม เจอรถคอกบรรทุกหนักอีกหนึ่งลำครับผม กำลังแล่นงานขนของออกจากตลาดโรงเกลือครับผม ลำเนี่ย จัดเต็มมาเลยครับผม เป็นอีซูซุครับผม อ๋อ เอาไปลงไสเนาะครับผม ลำเนี่ย โอ้ เข้าโค้ง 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 เอียงนิดนึง เอียงนิดนึง ตามเบิ่งอ้ายเพิ่นเบิ่งจักคราวหนึ่งครับผม เข้าโค้ง เข้าโค้ง กำลังจะข้ามทางรถไฟครับผม รถคันนี้มาจอดกลางทางว่ะ โอ้ รถหกล้อคันบางหันนะครับผม มาจอดขวางทางรถ ไปครับผม ข้ามทางรถไฟแล้วครับผม ทางรถไฟตรงตลาดโรงเกลือนะครับ หยวบหยาบบ่ หยวบหยาบบ่ ไป ไป ยุบ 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 คอยย่องนะครับผม รถหนัก ไปเลยครับพี่ชาย อ๋อ คือหยอดคักแน่แท้เจ้า หยอดหลุมครับผม หยอดหลุม เบิ่ง เบิ่ง อ้ายเพิ่นจะเลี้ยวไปทางใด ไปทาง เดี๋ยว มันก็ต้องเลี้ยวซ้ายนี่หว่า เลี้ยวขวาบ่ได้หม่องนี้ เอาไปทางชายแดนบ่ จัดเต็มแบบสวยงามมาเลยครับผม ตอนนี้อยู่ตรงแยกแล้วครับ รถหนักครับผม รถหนัก ไป เดินทางปลอดภัยครับพี่ชาย